สวัสดีค่ะ ชาวราศีตุลลัคนาตุลนะคะ หรือผู้ที่เกิดในวันที่ 23 กันยายน ถึง 22 ตุลาคมค่ะ นี่เป็นการอ่านดวงความรักครึ่งเดือนหลังของคุณนะคะ ประจำวันที่ 16 ถึง 30 กันยายนนะ ใครนะคะที่มีลัคนานะคะ ดาวจันทร์ ดาวอาทิตย์ ดาวศุกร์สถิตในราศีดังกล่าว ดูควบคู่ได้เลยค่ะ ช่องนี้จะเป็นการดูแบบโหราศาสตร์ตะวันตกนะคะ เพราะฉะนั้นการนับวันที่ก็จะไม่ตรงกับโหราศาสตร์ไทยค่ะ แต่ถ้าตัวคุณเองมีความรู้สึกว่าคุณเป็นชาวราศีตุลนะคะ ที่อยู่ในโหราศาสตร์ไทยมาดูช่องนี้แล้วใช่เช่นกันก็ยินดีต้อนรับค่ะ ก็ครึ่งแรกนะคะจะเป็นดวงความรักแล้วก็ครึ่งหลังนะคะจะเป็นดวงการงานการเงินเนาะโอเค เทพีที่อยากจะออกมาพบชาวราศีตุลวันนี้นะคะ เอสนาเฮริไม่รู้อ่านว่าอะไรกันแน่ ประมาณนี้แล้วกันนะคะ เป็นเทพีของเขาเรียกว่าอะไรอะชาวอเมริกันพื้นเมือง นะคะ หรือชนเผ่าอินเดียนแดง นะ เป็นเทพีแห่งการเปลี่ยนแปลงค่ะ transformation อะไรหลายอย่างมันจะต้องมีการเปลี่ยนแปลงบางอย่างต้องจบลงเพื่อเริ่มใหม่ หรือจะปล่อยให้มันอยู่ ในสถานการณ์แบบนี้ต่อไปไม่ได้ พี่เปิดได้มาแล้วนะ ครั้งหนึ่งกับเทพีองค์นี้แต่จำไม่ได้ว่าราศีอะไรนะคะ ซึ่งออกมาบอกอีกนั่นแปลว่ามัน ชีวิตมันต้องมีการเปลี่ยนแปลงอะหรือว่าสถานะความสัมพันธ์หรือเหตุการณ์อะไรที่มันค้างคาอยู่ มันต้องเปลี่ยนแปลง นะคะ มันต้องเปลี่ยนแปลง มันต้องไปสู่สิ่งที่ดีกว่า มันต้องปรับปรุง มันต้องเปลี่ยนแปลงสิ่ง คนเราจะไม่สามารถอยู่หรือ stuck กับสิ่งนั้นไปได้ นะคะ นั่นแปลว่ามันอาจจะมีอะไรติดค้างอยู่ แล้วก็ อาจจะต้องการ การเปลี่ยนถ่าย การเปลี่ยนแปลงก็ได้นะคะ ดูซิ ขอไพ่พลังงานหลักความรักความสัมพันธ์ของชาวราศีตุลลัคนาตุลหน่อยค่ะ ได้ไพ่ The Fool The Fool คือไพ่ของคนที่กำลังอยู่ในช่วงปล่อยตัวเองให้เป็นอิสระ นะคะ หรือความสัมพันธ์ที่คุณและเขามีระหว่างกันมันเป็นความสัมพันธ์ที่หลุดลอยไปแล้ว หรือว่าอยู่ในช่วงที่คุณกำลังเริ่มต้นใหม่ กำลังจะได้มีการก้าวกระโดดอะไรใหม่ๆในชีวิตของคุณก็ได้นะ ไหนดูซิ ขอไพ่ให้ชาวราศีตุลลัคนาตุลหน่อยนะคะ ไพ่พลังงานหลักนะคะ เรื่องราวในอดีตคุณและเขาเป็นยังไง Wheel of Fortune มีคนเปลี่ยนไปชัวร์ๆไพ่ Justice นะคะ คู่กรณีเป็นตุลเหมือนกันก็ได้ นะคะ 10 ดาบ คุณพระ หน้าไพ่เหมือนชาวราศีตุลนะคะ อยู่ในโหมดของ การถูกขีดเส้นอย่างชัดเจน บางท่านโดนบล็อกอะนะคะ หรือไม่ถูกไม่คุยด้วย ถูกปิดกั้นนะคะ มันเกิดมาจากหนึ่งความสัมพันธ์ที่มันไม่ชัดเจน มีคนต้องการความชัดเจนเราไม่ได้ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่อยู่บนความไม่เท่าเทียมอะมีคนไม่ได้รับความเป็นธรรมกับความสัมพันธ์นี้นะคะ อาจจะเป็นคุณหรืออาจจะเป็นเขา แต่ว่าสถานการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาจาก ความไม่ยุติธรรมนั่นแหละนะคะ แล้วมันมีอะไรหลายอย่างที่เหมือนดุ อยู่ดีๆก็เหมือนถูกตัดสินน่ะ ถูกตัดสินนะคะ แล้วก็ได้ไพ่10ดาบมาเลย คือไม่รู้ว่ามันสะสมกันมานานแค่ไหนหรือเปี้ยงเดียวแล้วมันได้10ดาบเลยพี่ก็ไม่รู้นะ แต่ว่ามันเจ็บนะคะ คุณผ่านสถานการณ์ความเจ็บมา คุณผ่านการ ถูกปิดกั้นมา แล้วก็ ไม่รู้ยังไง <laughs> สถานการณ์ปัจจุบันคุณยังเป็นยังไงมั่ง ก็ยังไม่หายดี <laughs> เก้าไม้เท้านะคะทุกคน The Empress นะคะ 3เหรียญ แล้วก็ไพ่ Hierophant จากหน้าไพ่แล้วเนี่ยคุณพยายามเยียวยาตัวเองอยู่นะ เหมือนภายนอกคุณโอเค ภายนอกคุณทำงานได้ แต่ภายในคุณเฟะมาก เพราะมันโดนไป10ดาบตรงเนี้ย สิ่งที่เป็นได้มันคือยังพันผ้าก๊อซอยู่นึกออกไหม คือตรงนี้แอมไม่ตายหรอกเกือบละ แต่ว่าคุณก็ลุกขึ้นมาได้แล้วพันผ้าก๊อซอยู่ตรงเนี้ยนะคะ ภายนอกคุณคือเป็นไพ่ The Empress Hierophant คือต่อหน้าทุกคนคุณแบบโอเคนะ โอเคนะ ได้ทำงานได้ หัวเราะได้ ยิ้มแย้มได้ เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นปลงๆได้ แต่ว่า เบื้องหลังข้างในมันเป็นอย่างนี้ไง เหมือนวิญญาณข้างในมันเป็นอย่างนี้ คู่กรณีคุณเป็นชาวราศีตุลได้ แล้วก็เป็นชาวราศีพฤษภได้ด้วยค่ะ คุณพยายามที่จะปลงแล้วแหละ เนอะ พี่ว่านะ ไหนมาดูซิคุณรู้สึกไงกับเขา ชาวราศีตุลลัคนาตุล หรือว่ามีใครบางคนรอที่จะกลับไปปรับความเข้าใจ โอ้ 9ดาบ คุณนอนน้อยเหรอคะช่วงนี้ ควีนถือไม้เท้า คิง ควีนถือดาบ โอ้ คนเดียวกันไหมเนี่ย Hermit คู่กรณีเป็นกันก็ได้นะคะ แล้วก็ไพ่ The Sun แล้วก็ไพ่7ไม้เท้าด้วย โอเค ไหนดูซิแล้วเขารู้สึกไงกับคุณ ชาวราศีตุลลัคนาตุล ควีนถือถ้วย เขาก็รักคุณนี่ 8เหรียญ 2ดาบ 8 ดาบ แล้วก็ไพ่เดวิล ใต้สำรับได้คิงถือไม้เท้า โอเค มา จากหน้าไพ่เนี่ย เอาในกรณีที่คุณคือผู้ถูกกระทำก่อนแล้วกันเนาะ คุณรู้สึก ถึงการถูกปิดกั้นจากคนคนนี้จริงๆอ่ะ มันเป็นความสัมพันธ์ที่คุณไม่มั่นใจว่าคุณจะยังสามารถได้คนคนนี้อยู่ในชีวิตอยู่ไหม คุณเครียดกับการที่คุณจะต้องรู้จักคนคนนี้ในโหมดนี้นะ ปัจจุบันคุณอาจจะยังทำงานอยู่กับเขา อาจจะดีลงานอยู่กับเขา หรือพลังงานนี้มันวนอยู่รอบๆตัวคุณน่ะ แต่มันไม่ใช่พลังงานที่น่ารักเลยอะ ถ้าคนคนนี้คือคนเดียวกันนะ ควีนถือไม้เท้ากับควีนถือดาบคือคนที่ ชัดเจนว่าสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเอง เลย ชัดเจนว่าสามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเลย แล้วก็ มันก็มีเกณฑ์ที่ว่าที่เขาเงียบไปเขาหายไปคือเขาอยู่ในพื้นที่แล้ว แต่ถ้าคุณก้าวเข้าไป ในจังหวะเนี้ย คือเหมือนคุณจะต้องคุณแหย่มเขาแล้วอะ นึกออกไหม ใช่ คุณรู้สึกว่าคนคนนี้เป็นคนที่เขาหันดาบใส่คุณน่ะ คนที่เขาเงียบใส่คุณ คุณเดาไม่ออกว่าเขาเป็นยังไง แต่สิ่งที่คุณรู้คือเขาเปลี่ยนไป แล้วเขาน่าจะโตขึ้นจากการที่เขาเลือกที่จะเงียบหายไป มันมีการบล็อก มันเป็นใครคนใหม่ที่คุณไม่รู้จักอะ คุณรู้สึกอย่างนั้นได้เลยว่าคุณไม่รู้จักนะคะ จากหน้าไพ่แล้วถ้าคุณคือผู้ที่กระทำ คุณรู้สึกว่าคุณอยู่ใกล้คนคนนี้แล้วเนี่ย มันเครียดมากเกินไป คุณได้รับแรงกดดันจากเขาตลอดเวลา ความสัมพันธ์นี้มันไม่สนุกเลยอะ มันไม่สนุกเลย คุณเลยมีความรู้สึกว่า ฉันควรเงียบจากเขาดีกว่า ฉันมีความรู้สึกว่าทุกครั้งที่เวลาพูดคุยกับเขาว่าทำไมมันเหมือนประชดประชันเนาะ มันไม่น่ารัก มันไม่น่าคุยด้วยเลยคนคนนี้ เป็นพลังงานที่มีความรู้สึกว่ามันไม่น่าคุยด้วย นะคะ คนคนนี้ มีความรู้สึกว่าคุณเลยไม่กล้าเข้าหาเขานะเวลานี้มันก็เลยมีการปิดกั้น ถ้าคุณไม่ปิดกั้นเขา เขาก็ปิดกั้นคุณ รู้สึกเข้าหน้ากันไม่ติด รู้สึกเข้าหน้ากันไม่ติดนะคะ แล้วปัจจุบัน คนคนนี้อาจจะอยู่ในจุดที่เขาก็อาจจะ โฟกัสคุณน้อยลงแล้วก็ได้ด้วยนะ ไหนดูซิ หมายถึงการแสดงออกของเขาอะนะ แล้วหน้าไพ่ของเขาล่ะ หน้าไพ่ของเขาถ้าเขาคือผู้ที่ถูกกระทำ เขาก็ชอบคุณจริงๆ เขาก็ชอบคุณจริงๆ เขาก็รักคุณมาตลอดนั่นแหละ แต่เขาก็เสียใจเพราะคุณมาตลอดเช่นกันนะ เพราะว่าหน้าไพ่มันเป็นลักษณะที่เหมือน เขาทำไปหมดแล้วอะ สิ่งที่มันควรจะทำเขาทำไปหมดละ ความสัมพันธ์นี้อาจจะเหมือนตอนแรกเนี่ยมีคนคนหนึ่งกระโดดเข้าไปในความสัมพันธ์โดยที่ไม่ได้ดูตาม้าตาเรือเลยก็ได้ แล้วก็ทุ่มเทเต็มที่ทำอย่างดีด้วยความจริงใจ แต่ว่าก็ไม่ได้ถามเลยว่าอีกฝ่ายหนึ่งอยากได้หรือเปล่า อะไรแบบเนี้ยนะคะ มันก็เลยเป็นไพ่ของคนที่แบบ แล้วยังไงอะ อะไรอย่างเงี้ย โอ้โอ้โอ้ขอโทษนะคะ อ่ะ แล้วยังไงต่ออะไรเงี้ย เดี๋ยวเรามาดูไพ่ขยายกัน ขอไพ่ อ่ะ ขอไพ่ให้2ดาบเลยเนาะ2ดาบหมายถึงอะไรคะ ดาบแรกหมายถึงอะไร ก็ว่าอยู่ว่าลืมหยิบอะไรมา ยืมหยิบไพ่อีกสำรับหนึ่ง 10ถ้วยนะคะ อีกดาบหนึ่งอะ1ไม้เท้า ชัดเจนเลยอะ เราได้ไพ่7ไม้เท้า 7ไม้เท้าตรงนี้ 7ไม้เท้าตรงนี้นะคะ แปลว่านั่นมันต้องเป็นความสัมพันธ์ที่1จะกลับไปคืนดีกันหรือ2คือเริ่มต้นใหม่เลยนะ เป็นความสัมพันธ์แบบนี้ เพราะว่าคนคนนี้เขากำลังสับสนอยู่ในชีวิตเขาว่าเขาจะทำยังไงกับคุณดี แต่หลักๆคือเขาต้องปิดกั้นตัวเองก่อน เพราะตอนนี้เขามีความรู้สึกว่าสิ่งที่มันรบกวนใจเขาว่ามันคือยิ่งทำให้เขาเฮิร์ต มันสร้างพลังงานลบๆในตัวเขาเยอะเกินไปละ ถ้าในกรณีที่เขาคือผู้ที่กระทำ ถ้าในกรณีที่เขาคือผู้ที่กระทำเนี่ย มันคือลักษณะที่เขารู้นะว่าคุณก็รักเขา แต่ว่ามันเป็นความสัมพันธ์ที่เขาต้องปกป้องตัวเอง เพราะบางอย่างคุณเหมือนรักแรงเกินไป ไพ่เดวิลหน่อยสิ คู่กรณีเป็นมังกรก็ได้ รักแรงเกินไปนะคะ 7เหรียญ คืออะไรหลายๆอย่างที่มันสั่งสมกันมาเหมือนคุณ ก่อนที่มันจะมาเป็น10ดาบมันคงมีเรื่องราวอะไรหลายๆเรื่องมาเยอะแล้วอะ เนี่ย มันเป็นเรื่องที่เหมือนมันมีเรื่องผิดใจกัน แล้วมันมีเรื่องปิดบังกัน มันมีเรื่องที่แบบอีกคนนึงไม่บอกอีกคนอะไรเงี้ย ไม่ให้ความสำคัญ ลับๆล่อๆ หรือเป็นความสัมพันธ์ที่ไม่เห็นหัวกันมานานแล้วอะ มันมีเรื่องราวสะสมนะ ระหว่างคนที่ได้หน้าไพ่นี้ ซึ่งก็ไม่รู้เป็นใครในชาวราศีตุลนะคะ มันก็เลยเป็นลักษณะเหมือนแบบตัวเขาก็ต้องป้องกันตัวเอง แล้วเขาก็เลือกที่จะออกมาจากความสัมพันธ์ที่มีความรู้สึกว่าไม่จริงใจ ถ้าจะทำอะไรพี่มองว่าคนคนนี้เขาคงไม่เลือกที่จะทำก่อน เขาอาจจะรอให้อีกฝ่ายหนึ่งเป็นคนทำก่อน คุณมีควีนไม้เท้า เขาก็มีควีนไม้เท้าเหมือนกันเลยนะ อาจจะต้องรอให้ฝ่ายหนึ่งทำก่อน ฝ่ายนี้เขาไม่ทำละ มองว่าเป็นความสัมพันธ์ที่น่าจะหลุดลอยกันไป หรือรอกันให้โอกาสหรือเปล่าก็ไม่รู้นะ ขอไพ่ให้แนวโน้มความสัมพันธ์ของราศีตุลลัคนาตุลหน่อยค่ะ คุณและเขา The Lovers คู่กรณีเป็นมิถุนก็ได้ มีไพ่แฮงแมน มีไพ่ The Star มีไพ่คิงดาบ หน้าไพ่เหมือน ตาต่อตาฟันต่อฟัน คุณเชื่อไหม พวกหน้าไพ่มันเป็นลักษณะเหมือนแบบอีกคนนึงทำอีกอย่างนึง อีกคนนึงก็จะทำตอบอีกอย่างนึงอะไรเงี้ย ตอนนี้เนี่ยน่าจะยังตั้งดาบใส่กันอยู่นะ ควีนดาบ คิงดาบ ควีนไม้เท้า คิงไม้เท้า มันเป็นไพ่ของคนที่มันเป็นคู่กันเนาะ แต่มันเป็นคู่กันในลักษณะของคนที่ต้องมาดูอีกทีว่าเป็นคู่บุญ คู่บารมี หรือคู่เวรคู่กรรมกันแน่ เพราะว่าหน้าไพ่ค่อนข้างทรหดพอสมควร มันจะรอการให้อภัยซึ่งกันและกัน แต่ไม่รู้ว่าจะมีใครให้อภัยใครก่อนไหมนะคะ นะ ความสัมพันธ์นี้มันไปกันต่อไม่ได้หรอกค่ะ ถ้าไม่มีการเลือกที่จะให้อภัยซึ่งกันและกัน นะคะ เหมือนต้องรอการให้อภัย ถามว่ารู้สึกดีต่อกันไหม มันมีความรู้สึกที่ดีต่อกันในขณะที่อีกคนนึงรู้สึกลบไปแล้ว แต่อีกคนนึงเนี่ยเหมือนแสดงออกชัดเจนนะ เพราะว่าทางฝ่ายคุณน่ะสัมผัสไม่ได้ถึงความรู้สึกเขาเลยใช่ป่ะ คุณเห็นแต่ action ข้างนอกเพราะเขานิ่งมากเลยอะ แต่ฝั่งเขาอะ ฝั่งเขาก็ปิดกั้นเต็มที่เหมือนกัน คุณปิดเขาปิดคือ โอ้โห อึดอัดจัง อ่านไพ่นี้ ขอไพ่ให้เขาหน่อย เขาต้องการให้ความสัมพันธ์นี้เป็นไปในทิศทางไหนคะ 10ไม้เท้านะ 7ถ้วย 6เหรียญ แล้วก็ไพ่6ไม้เท้า หน้าไพ่เหมือนความสัมพันธ์เนี้ย เหมือนแบบ มันมีคนนึงอย่างที่บอกเลยอะ ทำกับคนอื่นได้ แต่ทำไมไม่ทำกับเขาแบบนี้บ้าง อะไรแบบนี้ค่ะ สิ่งที่เขาอยากได้คือ ความสนใจเนาะ เหมือนอยากได้รับความสนใจอะไรเงี้ย รู้ว่าอีกฝ่ายหนึ่งค่อนข้างมีภาระ มีหน้าที่ มีอะไรเงี้ย แต่ว่า แบ่งปันมาให้บ้างได้ไหม เหมือนประมาณนั้นนะ แบกเขาไปด้วยได้ไหม เอาเขาไปด้วยได้ไหม ประมาณนี้ค่ะ ให้ความสนใจกันบ้างเนาะ เขาคุยกับคนอื่นในแบบเดียวกับคุณไหมคะ คนคนนี้ของชาวราศีตุล 6ดาบ Temperance 9ถ้วย The Empress หน้าไพ่หลักๆแล้วเนี่ย คนที่เขาคุยด้วยก็คือ จะถามว่าเจ้าชู้ไหม มันไม่ใช่ในเชิงเจ้าชู้ เขาคุยแบบคนความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คุยกับคนที่จำเป็นต้องคุยอะ เรื่องหน้าที่การงานหรือเรื่องอะไรก็แล้วแต่ค่ะ แต่มีคนคุยอยู่เรื่อยๆอยู่แล้วนะคะ แล้วก็พยายามดูแลตัวเองเป็นอย่างดีค่ะ พยายามดูแลตัวเองเป็นอย่างดี ไหนดูซิ แล้วคุณและเขามีเกณฑ์จะได้ คอมมิตเมนต์ หรือปรับความเข้าใจกันไหม กองนี้อาการหนักหน่อย Chariot ไพ่บอกยากยากนะคะ ความสัมพันธ์ของคนที่เลือกได้ไพ่กองเนี้ย บางท่านมันมีเรื่องของระยะทาง เรื่องของเชื้อชาติ และเรื่องของ เงินเข้ามาเกี่ยวข้องด้วยนะคะ ส่วนหนึ่งที่ทำให้ความสัมพันธ์นี้มันไปต่อได้ยากลำบากเนี่ย ส่วนหนึ่งบางท่านถ้าดีลกับคนที่มีคู่แล้ว อันนี้ก็เข้าใจก็มีคู่มันก็พัฒนายาก แต่บางท่านเนี่ยดีลกับคนที่ ฐานะทางครอบครัวต่างกันมากอะมันเลยทำให้ความสัมพันธ์นี้มันถูกดองไว้อะนะคะ มีคนรู้ตัวเนาะว่าความสัมพันธ์นี้มันพัฒนายากมันไปต่อไม่ได้ มีคนเลือกที่จะปิดกั้นนะคะ อาจจะเป็นในคนที่มีความรู้สึกพยายามไปก็คงไปถึงจุดนั้นไม่ได้อะ แต่พี่รู้สึกว่าเรื่องเงินก็เกี่ยว ในเคสเนี้ย เขาอยากบอกอะไรกับคุณไหมคะ10 ดาบนะคะ ไอ้ที่10 ดาบในถ้วยอ่ะโอเค3 เหรียญแล้วก็ไพ่ Wheel of Fortune ความเจ็บทั้งหมดทั้งมวลนี้มันจะสามารถเยียวยาได้ด้วยการที่ทำดีกับเขาบ้าง เอาใจเขาบ้างพูดดีๆกับเขาบ้างในฐานะเพื่อนก็ยังดีอะไรประมาณนี้ค่ะ ก็ไม่แน่ใจเนาะว่าเป็นความสัมพันธ์ที่ใครเป็นผู้ถูกกระทำหรืออะไรกันแน่แต่ว่าความสัมพันธ์นี้มันเป็นความสัมพันธ์ที่ต้องเอาใจใส่ดูแลกันบ้างค่ะ ในฐานะเพื่อนก็ยังดีความสัมพันธ์นี้ขาดการดูแลเอาใจใส่นะเนี่ย แล้วถ้าคุณเลือกที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์นี้จะเป็นยังไงคะ9 เหรียญนะ ควีนเหรียญ2 ไม้เท้าแล้วก็ไพ่ The World ความสัมพันธ์นี้เนี่ยในช่วงระยะเวลานี้มันยังมีความห่างกันอยู่ เขาก็จะอยู่นิ่งๆคุณก็จะอยู่นิ่งๆนะคะ ถ้าคุณไม่เป็นฝ่ายติดต่อไปหรืออะไรเงี้ยเขาก็จะอยู่ของเขาอย่างนั้นน่ะ นะคะคุณก็ได้แค่มองอย่างเงี้ย มันเป็นช่วงระยะเวลาที่ต่างคนต่างนิ่งคุณก็ไม่ง้อเขาก็ไม่ง้อไง แล้วถ้าคุณเลือกที่จะไปเริ่มต้นความสัมพันธ์กับคนใหม่จะเป็นยังไง ได้ไพ่ Emperor คู่กรณีเป็นเมษก็ได้นะจ๊ะ8ถ้วย ไพ่5ไม้เท้าแล้วก็ไพ่1ดาบด้วยพลังอำนาจอะไรก็ตามที่คุณมีอ่ะถึงไปเริ่มต้นกับคนใหม่อ่ะ มันก็มีเกณฑ์ที่จะต้องเดินออกมาอยู่ดีเพราะว่ามัน ไม่ใช่ มันไม่ใช่คนที่คุยกันได้ง่ายๆหรือปรับทุกข์ปรับความเข้าใจกันได้ง่ายทุกคนคนใหม่ไม่ work คนปัจจุบันที่เข้มข้นอยู่กับความสัมพันธ์แล้วมึนๆตึงๆใส่กันนี่แหละ นะคะ คือคนที่จริงๆคือไม้เบื่อไม้เมาแต่ว่ามันรู้ใจกันเพราะความที่มันรู้ใจกันมากเกินไปมันถึงมีเรื่องน้อยอกน้อยใจมั้งว่าแบบ ทำไมเนาะ ปรึกษาคนอื่นได้แต่ว่าไม่ปรึกษาเราอะไรเงี้ยนะ อ่ะ เอาคลิปนี้ก็โยกจังเลย ดูสิ ขอไพ่ให้กับ ชาว ราศีตุลหน่อยไพ่อยากแนะนำอะไรจ๊ะ The Moon Death คู่กรณีเป็นพิจิกก็ได้ สามไม้เท้า แล้วไพ่สามถ้วย หน้าไพ่เนี้ย เป็นความสัมพันธ์ของคนที่ถึงอยู่ไกลกัน แต่มันยังคงคิดถึงกันตลอดไง มันเลยเหมือนเป็นลักษณะที่รอการให้อภัยและรอการกลับมาคุยกัน การรียูเนียนกันในฐานะเพื่อนก็ได้ นะคะ แต่ว่ามันยังคงเป็นไพ่ของการรอการให้อภัย รอการกลับมาคืนดี ขอไพ่ The Fool หน่อยสิ สามเหรียญ เห็นปะ ห้าดาบ Chariot มีผลจริงๆ ระยะทางเนี่ย ระยะทาง แล้วก็การหลีกเลี่ยงการเผชิญหน้า หรือแม้แต่การพูดคุย ความสัมพันธ์นี้มันรอการกลับมาพูดคุยกันนะคะ ตอนนี้ที่มันยังมีระยะทางห่างกันอยู่ ไม่ว่าจะห่างกันจริง ทางภูมิประเทศ หรือว่าห่างกันทางความรู้สึกก็แล้วแต่นะคะ สถานการณ์ตรงนี้นะคะ มันจะคลี่คลายไปได้ค่ะ ถ้าคุณและเขาเลือกที่จะหันหน้ามาคุยกันนั่นเอง โอเค จบไปแล้วนะคะ สำหรับดวงความรัก เดี๋ยวเราไปต่อกันที่การงานการเงินจ้ะ โอเค มาแล้วค่ะกับการงานการเงินของชาวราศีตุลลัคนาตุลในช่วงครึ่งเดือนหลัง ครึ่งเดือนหลังพี่มีเกณฑ์ว่าดูจากหน้าไพ่แล้ว เมตตามหานิยมของคุณน่าจะมีปัญหา เพราะว่า มันมีไพ่ของการที่ทะเลาะเบาะแว้งกับคนที่ช่วยเหลือคุณได้ คนที่ให้ความช่วยเหลือคุณได้ คนที่เป็นมิตรภาพ คนที่เคยปลื้มๆเคยอะไรกันน่ะ มันหายไป พอมันหายไปคราวนี้เงินมันเลยขาด แล้วปัญหามันก็เกิดขึ้นนะคะ ปัญหาหลายๆอย่างเกิดขึ้น คนที่ช่วยได้จริงๆอะหาย แต่คนที่ยังเหลืออยู่อะเป็นคนที่เหมือนแบบ ช่วยได้นิดๆหน่อยๆ เป็นคนที่ไม่ได้สามารถช่วยได้แบบสมมติจะพูดว่าไง สมมติถ้าคุณมีลูกค้าแล้วคุณมียอดขายอ่ะ คุณมียอดขายดีๆอะไรเงี้ย ลูกค้าเจ้าที่เป็นยอดขายดีๆอ่ะ โวลุ่มเยอะๆมีปัญหา แต่ว่า มันจะมีลูกค้าเจ้าเล็กๆนะ ที่คอยช่วยเหลือคุณอยู่นะ เนี่ยมีไพ่เด็กถือดาบ เด็กเหรียญ เด็กถ้วย เด็กไม้เท้า เด็กหมดเลย ลูกค้าเจ้าที่ยอดน้อยๆอ่ะ มันก็มีประปรายนะ เข้ามาแต่ยอดใหญ่ๆอ่ะหายนะคะ ซึ่งมันค่อนข้างส่งผลกระทบกับคุณ ไพ่แนะนำว่าถ้าคุณ รู้ว่า มันคือ ปัญหามันคืออะไร เป้าหมายคืออะไร แนะนำว่าให้ไปขอโทษ ปรับความเข้าใจเข้าไปง้อแล้วเข้าไปหาเลย เพราะว่าลูกค้าเจ้าที่ช่วยคุณได้อะมันเป็นไพ่2ถ้วยไง 2ถ้วย 1ถ้วย 3ถ้วย มันคือลักษณะไพ่ของคนที่ต้องเข้าไปจอย เข้าไปจับ เข้าไปหาเขา ปรับความเข้าใจกับเขา เอ๊ะ ปัญหามีอะไรไหมพี่ หรือว่านู่นนี่นั่นเกิดอะไรขึ้น อะไรอย่างเงี้ยค่ะ เขาจะช่วยคุณได้นะคะ เพราะว่า อย่างถ้าคุณเข้าไปชาร์จเจ้านี้เจ้าเดียวมันอาจจะได้มากกว่าการที่มา take care เจ้าเล็กๆน้อยๆแต่ไม่ใช่เจ้าเล็กๆน้อยๆไม่ take care นะก็ take care แต่เพียงแค่ว่าปัญหา ถ้าสมมติว่ายอดสมมติที่ต่างยอดมันหายไป 50% กับเจ้าเดียวอย่างเงี้ยหนักนะ นึกออกไหมคะคนที่ทำงานออฟฟิศหรือคนที่ทำธุรกิจจะเข้าใจเพราะฉะนั้นรีบแก้ปัญหาให้ตรงสุดอย่าได้ลังเลอย่าได้วิตกกังวล ไพ่สองดาบขึ้นมาตั้งแต่หน้าไพ่ใหญ่และหน้าไพ่เล็กและช่วงนี้เป็นช่วงเดือนที่คุณมีความรู้สึก สับสน ไม่รู้จะต้องทำอะไรก่อนไม่รู้จะต้องจัดการปัญหาอะไรก่อนอย่างแรกนะคะเรียงลำดับเหตุการณ์เลยว่าอะไรเป็นสิ่งที่สำคัญแล้วไปจัดการนั้นก่อนเลยค่ะไม่งั้นแล้วเนี่ย ภาวะขาดเงินภาวะลูกค้าน้อยอกน้อยใจและ Tower ขึ้นมาได้นะคะระมัดระวังด้วยมันจะพังโดยที่ไม่ได้ตั้งใจ save ไว้ก่อนพังน่าจะดีที่สุดนะคะขึ้นไพ่ The World มาอีกการจบนะคะซึ่งคุณอาจจะไม่อยากให้จบนะคะเพราะบางท่านมันจบไม่ดี ไพ่ Tower กับไพ่ The World เป็นไพ่การจบการเปลี่ยนแปลงไพ่ Transformation หมดเลยนะคะเพราะฉะนั้นแล้ว อย่าให้มันจบไม่สวยอย่าให้มันจบไม่ดี Transformation ไม่ได้นะเราจะ transformation จากการมีเงินไปไม่มีเงินไม่ได้นะคะไปเป็นการถูกทอดทิ้งไปเป็นการไม่เหลียวแลไม่ดูแลไม่ได้ทุกความสัมพันธ์พี่เมย์มองว่ามันเหมือนกับต้นไม้อะ ต้นไม้ที่มันจะตายคุณรู้ไหมว่ามันมีเกณฑ์ที่จะตายหรือไม่ตายก็ได้ ถ้าคุณสามารถรู้ว่า มันต้องดูแล ทุกอย่างมันต้องมีเวลาในการดูแลถ้าคุณเอาใจใส่เขาแม้แต่ต้นไม้ที่กำลังจะตายเขารู้ว่าคุณดูแลเชื่อไหมเขาผลัดกิ่งได้เขาสามารถสู้ต่อเพราะเขารู้ว่าเขาอยู่แล้วมันมีคุณค่าสำหรับอีกคนเพราะฉะนั้นไม่ว่าความสัมพันธ์ใดๆก็แล้วแต่ค่ะถ้าคุณอยากจะเก็บไว้คุณอยากจะรักษาไว้ ดูแลบ้างเหลียวแลกันบ้างนะคะเหมือนความสัมพันธ์ของราศีตุลนี่แหละที่รอการเหลียวแลรอการปรับความเข้าใจกัน นะคะแล้วมันจะดีขึ้น เนาะ ก็เป็นกำลังใจให้นะคะขอบคุณสำหรับการรับชมนะคะขอบคุณสำหรับการกด subscribe กดไลค์คอมเมนต์จ้ะอย่าลืมกดกระดิ่งพี่ลงคลิปได้ดูก่อนใครเนาะรายละเอียดการดูดวงส่วนตัวนะคะที่มุมบนขวามือแอดไลน์มานะคะเดี๋ยวดูให้ค่ะวันนี้ไปก่อนนะจ๊ะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ